สวัสดีครับ วันนี้ ใหญ่รถดีรถสวยเราจะมาแนะนำรถหล่อๆสวยๆอีกเช่นเคยนะครับ พร้อมดอกเบี้ยพิเศษ ราคารถพิเศษ ต้อนรับ เทศกาลเข้าพรรษากันนะครับ โปรโมชั่นดอกเบี้ยสุดพิเศษ นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเจ้า All New D-Max 4 ประตูนะครับ โฉมปี 2020 นะครับ ตัว 1.9 Blue Power หล่อๆไปเลยครับคันนี้ ครับผมตัวนี้เป็นตัวได้ Highlander โฉมปี 2020 นะครับ วันนี้ได้สีเทา Lamborghini นะครับ สุดสวยเลยครับคันนี้แต่งรอ ให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกชมกันเลยนะครับ วันนี้มาพร้อมแม็ก เบลขอบ 18 นะครับ ยางใหม่ๆ ดอกยางเหลือๆเลยครับ พร้อมชุดแต่ง เต็มๆเลยครับคันนี้สภาพใหม่ใกล้เคียงป้ายแดง เดี๋ยวเรามาเยี่ยมชมภายในกันครับ เปิดประตูเข้ามาครับ ตัวนี้ได้สภาพใหม่ใกล้เคียงป้ายแดงเลยครับกลิ่นไอป้ายแดงยังอยู่ ตัวนี้ได้เครื่อง 1.9 มาพร้อมเกียร์ 6 สปีดนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ ต่อเชื่อม โทรศัพท์ระบบ Android นะครับ Bluetooth USB เต็มระบบเลยนะครับ ตัวนี้มาพร้อม กล้องมองหลังนะครับ ไมล์วิ่งมา ได้ 40,000 กิโลนะครับผมคันนี้ ได้สภาพใหม่ไมล์น้อยนะครับคันนี้ เยี่ยมชมภายในกันครับ ตัวนี้ได้เบาะกำมะหยี่นะครับ เป็นเบาะกำมะหยี่เบาะนี้จะมีปีก เหมือนรถแข่งเลยครับ หรือเหมือนเบาะเครื่องบินเลยครับ เวลาขับขี่กระชับมากครับ ขับทางไกลนี่สบายเลยครับ เบาะกระชับรูปเข้ารูปเข้ารอยพอดีนะครับ เดี๋ยวเรามาเยี่ยมชมรอบๆคันกันครับ ครับตัวนี้ Highlander เจ้า Highlander 1.9 โฉมปัจจุบันตัวนี้นะครับ ได้ตัว LDA นะครับ ไฟท้ายเป็นตัวใหม่นะครับ สวยงามนะครับ ได้กล้องมองหลัง ตัวนี้เป็นรุ่นรองท็อปนะครับ สีเทา หรือเรียก กันฮิตๆก็คือสีเทาแลมโบนะครับ ตัวเนี้ย รถ เดิมๆสภาพใกล้เคียงป้ายแดงเลยครับคันนี้ เรามาชมรอบคันนะครับ ได้ไฟหน้า daylight นะครับ ตัวนี้ได้หน้าใหม่ หล่อๆเลยนะครับคันนี้ ไฟ daylight time light นะครับ บอกได้คำเดียวว่าหล่อดุนะครับคันนี้หล่อ หล่อมากเลยครับคันนี้ได้สภาพใหม่ใกล้เคียงป้ายแดงเรามาชมห้องเครื่องกันครับผม ห้องเครื่องเปิดมาได้สภาพใหม่เป้งเลยครับคันนี้ เจ้า Highlander 1.9 ตัวนี้ น็อตฝากระโปรงไม่มีขยับนะครับไม่เคยแกะทำสี เม็ดอาร์ค อยู่ครบทุกเม็ดเดิมน็อตไม่เคยขยับสักตัวเลยนะครับ ภายในห้องเครื่อง ภาพเครื่องนี่ปิ๊งใหม่มากเลยนะครับ ครับเจ้า D-Max Highlander 4 ประตู ตัวโฉมปี 2020 ตัวนี้ราคาเราเปิดไว้ที่ 695,000 บาทนะครับออกรถฟรีดาวน์พร้อมดอกเบี้ยพิเศษ ผ่อน งวดอยู่ประมาณ 11,000 กว่าบาทได้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ช่วงเข้าพรรษาเรามอบดอกเบี้ยพิเศษให้คุณลูกค้า เป็นโปรโมชั่นเลยนะครับ ราคา 695,000 บาทออกรถฟรีดาวน์ ผ่อนงวดอยู่ 11,000 กว่าบาทนะครับ สำหรับคลิปนี้เราขอแนะนำร้านเราด้วยนะครับร้านเราจะอยู่ตรงสี่แยกไฟแดงบ้านสะอาดถนนเลี่ยงเมืองนะครับ ทางมาจากบขส.3นะครับถ้ามาจากบขส.3ก็จะเจอสี่แยกจะเลี้ยวซ้ายไปทางชัยภูมิ มาอีกด้านหนึ่งคือมาจากบ้านเป็ดนะครับ ที่จะมาจากอุดรมาเจอสี่แยกที่จะเลี้ยวขวาไปชัยภูมิไปทางศาลปกครองนะครับ ฝากติดตามร้านใหญ่รถดีรถสวยด้วยนะครับ ร้านเราจะมีรถ ปิกอัพทั้งรถเก๋งนะครับสภาพใหม่ๆ ไม่หลักหมื่นทั้งนั้นนะครับ ไว้ให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกชมหลายคันนะครับอย่างเจ้า D-Max ตัวนี้ 1.9 ตัวนี้ก็ปี 2016 ไมล์แค่ 40,000 โล วันนี้เจ้า All New ตัวนี้ปี 13 แต่งทรงยีราฟให้เรียบร้อยเลยนะครับ มีกระบะให้เลือกชมเลือกซื้อหลายคันครับ วันนี้ได้เจ้ารีโวปี 2019 นะครับ ไมล์หลักหมื่นเหมือนกัน เรารถเก๋งนะครับถูกๆนะครับ ผ่อนงวด 4,000 กว่าบาทนะครับรถเก๋งเรามีหลายคัน รถเก๋งนี่ออกรถฟรีดาวน์นะครับ ค่างวดอยู่ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ดีกว่าขี่มอเตอร์ไซค์ลุยฝนนะครับ พกแค่เอกสารมาขอไม่ให้ติดแบ็คลิสต์นะครับออกรถฟรีดาวน์ไปเลยรถเก๋งเรานะครับ ทุกคันฟรีดาวน์หมดนะครับ เจ้าวีโวตัวนี้ก็ผ่อนอยู่ประมาณ 4,000 กว่าบาทนะครับ เก๋งน้อยตัวนี้ไม่หลักหมื่นแค่นั้นถ้าเอาติดตัวนี้ก็งวดอยู่ประมาณไม่เกิน 5,000 นะครับ เอาติดปี 13 รถเก๋งมี ให้เลือก หลายคันนะครับงวดถูกๆทั้งนั้นนะครับ ผ่อนเบาๆราคา เท่ามอไซค์นะครับ 4,000 กว่าบาทนะครับรถเก๋งมีให้เลือกหลายคันนะครับงวดเบาๆ ออกรถฟรีดาวน์ทุกคันเลยนะครับรถเก๋ง ครับร้านเรามี รถคัดเกรดคัด คุณภาพเกรด A ทุกคันเลยนะครับ การันตีไม่มีชนหนักไฟไหม้น้ำท่วมมาก่อนนะครับถ้ามีคืนเงิน 100% นะครับ รถทุกคันผ่านการคัดสรรคัดเกรดมาอย่างดีนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากเจ้า Highlander 4 ประตูตัว All New ปี2020 ไว้ณที่นี่ด้วยนะครับ ออกรถฟรีดาวน์ ค่างวดอยู่ 11,000 กว่าบาทพร้อมดอกเบี้ยพิเศษนะครับ ดอกเบี้ยโปรโมชั่นพิเศษ อยากได้ของแถมอะไรเพิ่มเติมเรา จัดให้ครับสำหรับร้านใหญ่รถดีรถสวย ฝากติดตามร้านใหญ่รถดีรถสวยและเพจร้านใหญ่รถดีรถสวยด้วยนะครับตามเบอร์โทรข้างล่างที่ให้ไว้นี้นะครับผม คลิปนี้ก็ ขอลาเพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าจะแนะนำรถสวยๆหล่อๆมาให้คุณลูกค้าได้เลือกซื้อเลือกชมอีกนะครับสำหรับคลิปนี้กราบขอบพระคุณมากครับผม